สวัสดีครับ ผมนายสุรเดชพันดี ชั้นปวชสามทับสองสาขาช่างกลโรงงาน ชอเทคทีม ฝ่ายจะสร้างเครื่องหุ่นยนต์ เครื่องสีเมล็ดข้าวโพดอัตโนมัติ ทีมที่ หนึ่ง ระบบป้อนวัตถุดิบและตรวจสอบเครื่อง และในวันนี้กับผมนายสุรเดชพันดี จะมาแนะนำการพัฒนาต่อยอด หุ่นยนต์เครื่องสีเมล็ดข้าวโพดอัตโนมัติ หนึ่ง ปรับปรุงเปลี่ยนอุปกรณ์ตรวจจับความชื้น ให้มีความเที่ยงตรงและเสถียรมากยิ่งขึ้น ข้อ สอง ปรับปรุงเปลี่ยนอุปกรณ์ตรวจจับวัตถุ ให้มีความเที่ยงตรงและเสถียรมากยิ่งขึ้น สาม เพิ่ม touch scale E สิบ นิ้ว สี่ Analog Card อาร์ เอส สองสามสอง เอฟ เอ็กซ์ สาม ดี สี่ Analog Card Convert Load Cell หก Analog Card Convert Healthy และในซึ่งส่วนอื่นๆกำลังปรึกษาขอคำแนะนำที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญในการเพิ่มเติมอุปกรณ์หุ่นยนต์ต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุธาสินวัฒนะ นักศึกษาระดับชั้น ปวส สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม ทีม ช.เทค วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูวนัย ศรีประสาท นักศึกษาระดับชั้น ปวส สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม ทีม ช.เทค วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ชาวนา ชั้น ปวสหนึ่ง แผนกเทคนิคยานยนต์ ชอเทคทีม วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ ชอเทคครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลี บุญสา ระดับชั้น ปวสหนึ่งทับสอง นักศึกษาสาขาเทคนิคอุตสาหกรรม ทีม ชอเทค วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ ชอเทคค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายดุษฎีสุวรรณศรีเอ่ออยู่สาขาแผนกไฟฟ้ากำลังครับ มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องระบบงานไฟฟ้าวงจรครับ
สวัสดีครับ ผมนายธิปกรณ์ มีราช ชั้นปวชสามทับสองสาขาช่างกลโรงงาน ชอเทคทีมครับ สองครับ
สวัสดีครับ ผมนายทิวรันธนบัตรครับ ปชสามทับสี่ครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชอเทคทีมครับ หน้าที่ที่รับมอบหมายเก็บภาพหรือวิดีโอ ของหุ่นยนต์เครื่องสีเมล็ดข้าวโพดอัตโนมัติครับผม ครับ ขอบคุณครับ
นายเอกราช ศรีสัง นักศึกษาสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง ชอเทคทีม วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ ชอเทค นายวสันต์ ขันที นักศึกษาวิชาไฟฟ้ากำลัง ชอเทคทีม วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ ชอเทค
สวัสดีครับผมนายอเนกแสงเขียวนะครับที่ที่ปรึกษาโครงการ หุ่นยนต์เครื่องสีเมล็ดข้าวโพดอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็ ดูแลในทีมของนักเรียนนะครับในชื่อทีม ชอเทคทีมนะครับนะก็ จะมีการพัฒนานะครับต่อยอด นะใน หุ่นยนต์นะครับเครื่องสีข้าวโพด อัตโนมัตินะครับใน ครั้งชุดที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีการปรับปรุงนะเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆนะครับให้มีความ การได้รับการพัฒนาให้มากขึ้นนะครับในส่วนนี้ก็ ก็เตรียมแผนที่จะดำเนินการแล้วนะครับก็คง ส่วนการดำเนินการหรือรายงานก็คงจะต้องดำเนินการรายงานครั้งต่อไปครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ อนุมาวิวัฒรางกูลนะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการชอเทคค่ะ ก็ ในส่วนของโครงการ การแข่งขันหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับการเกษตรอัจฉริยะนะคะ วิทยาลัยก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสนะคะดีๆจากทางโครงการให้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ปีปีที่แล้วนะคะ ทางเราก็ได้ โดยนำโดยทีมนักศึกษาสาขา เทคนิคอุตสาหกรรมและไฟฟ้ากำลังนะคะ ซึ่งเป็นนักศึกษาระดับปวสเป็นหลัก แล้วก็มีระดับปวชช่วยบางส่วนในนามของชื่อทีมว่าคอนเทคนะคะ ก็ได้ทำได้นำสิ่งประดิษฐ์ซึ่งเป็น เครื่องสีข้าวโพดของเรานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราได้รับรางวัลเหรียญเงินจากการประกวดนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ของอาชีวศึกษานะคะนำมาพัฒนาต่อยอดนะคะเป็นหุ่นยนต์เครื่องสีข้าวโพดอัตโนมัติหรือที่เราตั้งชื่อว่าคอนเทคกันนะคะ แต่เนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะคะทำให้การดำเนินงานกิจกรรมสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นเนี่ยอาจจะล่าช้าไปบ้างหลายส่วนนะคะแต่ว่าทางทีมนักศึกษานำโดยท่านอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็ได้พยายาม แก้ปัญหานะคะแล้วก็ดำเนินการจน ตัวคอนเทคเนี่ยก็เสร็จไปในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีงานหลายส่วนที่ยัง ไม่เรียบร้อยเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องเวลาทำให้เราเนี่ยมีความต้องการที่จะทำงานชิ้นนี้ต่อนะคะให้เรียบร้อยตามแผนที่เราวางไว้เดิมรวมทั้งก็จะมีการต่อยอดตัวชิ้นงานเนี่ยให้มากขึ้นอีกด้วยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางโครงการเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสทางวิทยาลัยนะคะได้ มีงบประมาณนะคะรวมทั้งมีที่ปรึกษาเนี่ยในการช่วยเรา ให้ข้อแนะนำแก้ปัญหาเราเนี่ยจน เราสามารถที่จะให้เด็กเนี่ยมีการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะมีการทำหุ่นยนต์ซึ่งได้รับความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ พี แอล ซี หรือว่าระบบอัตโนมัติต่างๆนะคะ สำหรับในปีการศึกษานี้สำหรับโครงการปีนี้นะคะเราก็ได้ฟอร์มทีมขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะอาจจะมีนักศึกษา ทีมเดิมบ้างแต่ว่าก็ต้องมีนักศึกษาใหม่ เอ่อเข้ามานะคะที่จะได้รับโอกาสในการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะคะก็ ตอนนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในปีนี้เนี่ยทางเราจะพัฒนาชิ้นงาน หุ่นยนต์คอนเทคนี้นะคะให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ